อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลขนานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกผูกความอาย
ขอฝันใฝ่
ได้ปัญญา
ใน
ศพไร้ญาติขาดที่พึ่ง
ฝัน อันเหลือเชื่
เรายังช่วย ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา
อ ขอสู้ศึก
ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา
ทุกเมื่ อไม่หวั่นไหว
ช้าอยู่ใหญ่พากันมาเร่งสร้างบุญ
ขอทนทุกข์
การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง
ลมหอ
คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมฐาน
กาย
เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณ ทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา
ด้วยใจทนง
เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิ
จะแน่วแน่
วิจิกิจฉา นี่คือทางสมถะวิปัสสนา
แก้ ไข ใน สิ่ง
ปฏิปทาสายเอกวิเวกเอ่ย เกิดมามีทุกท่วนทุกคน
จะ รักชาติจนชีวิต
แก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวน
เป็นผุยพอง
ทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกทเวศเสมอมา ตายรับดับชีพท่วนทุกร้อนเลือนหาย
รง
เกิดกายหมายมุ่งสร้างบุญทาน
จะปิด
ท่านเอ่ย
ทอง
แก่หนุ่มร่วมกุศลการก่อไว้
ปฏิมา
เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา